สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะในหัวข้อคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ประจำเดือนธันวาคม 2566 ค่ะ ชาวธาตุลมนะคะ ได้แก่ชาวมิถุนค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคม ชาวตุลค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนนะคะ และชาวกุมค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคม ก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมา ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ในอดีตที่ผ่านมาคุณ เจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่คิงถือไม้เท้านะคะ ไพ่เก้าเหรียญค่ะ ไพ่สี่ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่ The Hierophant ค่ะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินนะคะ มิถุนธาตุดินพฤษภกันมังกร โดดเด่นในชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาค่ะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ความสัมพันธ์ที่คุณได้พบได้เจอ ได้พูดคุยกับคนคนนี้นะคะ อาจจะเจอกันจาก อาจจะทำงานในที่เดียวกันก็ได้ หรือสายงานที่โคกันอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ หรือคนคนนี้อาจจะเป็นเขาเรียกว่า มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี มีคนที่มีชื่อเสียง มีคนที่มียศมีตำแหน่งอะไรประมาณนี้ก็ได้นะ หรือเป็นคนที่มีคน เขาเรียกว่าเชื่อถือ มีคนมีความน่าเชื่อถืออะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะคีปลุก นะคะ ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันคุณคุยกับเขา เหมือนกับเราทำตัวไม่ถูกอ่ะ นะคะ สิ่งที่เราพูดคุยกันบางคนคุยกันแทบจะไม่รู้เรื่องเลยด้วยความต่างของวัยความต่างของภาษาความต่างของ ฐานะทางสังคม นะคะไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความมั่นคง อะไรต่างๆที่มันเป็นภาพลักษณ์ภายนอกอะค่ะ มันทำให้มันเหมือนกับว่าเราคุยคนละเรื่องหรือเราคุยกันแล้วเราไม่รู้เรื่อง ภาษาเดียวกันนะคะแต่แบบเหมือนกับไม่รู้จะคุยต่อยังไงอะไรประมาณนี้ ค่อนข้างที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่อยากคุยไหมก็อยากคุยนะแต่ว่าพอคุยกันไปแล้วก็รู้สึกว่ามันลำบากที่จะเข้าใจจังเลยอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งที่ผ่านมาชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะคือเป็นคนโสดที่มีคนเข้ามาคุยเยอะแยะมากมายอยู่แล้วแหละนะคะแล้วก็คุณก็ไม่ได้เขาเรียกว่าก็คุยเป็นมารยาทเท่านั้นก็มีนะคะแต่คุณไม่ได้อยากจะจริงจังหรืออะไรกับใครหรอกนะคะก็คุยมีคนเข้ามาคุยคุณก็คุยนะคะแต่ยังไม่ได้เลือกเพราะว่าที่ผ่านมาที่คุยอยู่ก็เหมือนกับยังไม่ได้ตรงสเปคยังไม่ได้แบบตรงไทป์ขนาดนั้น นะคะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่มีคนคุยแต่ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในช่วงเดือนธันวาคมอีกครึ่งเดือนที่เหลือเนี่ยจะเป็นอย่างไรบรรยากาศความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะคะ แฮงแมนค่ะ ก็ไม่เป็นยังไง <laughs> ไพ่บอกว่าก็ไม่เป็นยังไงค่ะก็เป็นเหมือนเดิมค่ะนะคะสองถ้วย อาจจะไม่เหมือนเดิมก็ได้นะเริ่มที่จะมี คือไม่รู้สึกว่าชาวธาตุลมเองเนี่ยมีคนเข้ามาคุยกับคุณเยอะแยะมากมายอยู่ละ แล้วในเดือนนี้ในเดือนธันวาคมนี้มีเกณฑ์มีโอกาสที่คุณจะได้พบได้เจอกับคนที่เอ้ย ชอบคุยกับคนนี้อะไรประมาณนี้คือแบบอาจจะ first impression นะคะอาจจะแบบถูกตาต้องใจถูกสเปคแล้วก็ ทำให้อยากจะคุยอยากจะจริงจังอยากจะแบบคุยแบบจริงจังอะไรมากขึ้นอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะเนาะก็มีโอกาสที่จะได้พบได้เจอคนถูกใจค่ะมีคนเข้ามาคุยกับคุณหรือคุณอาจจะถูกใจที่จะคุยกับคนคนนี้อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะเนาะแต่แน่นอนค่ะว่า มันยังไม่มีการพัฒนามากไปกว่านี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันเป็นอย่างไรขอดูของชาวธาตุลมก่อนนะชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนที่คุณคุยอยู่นะคะมาดูกัน Hermit ทำไมอ่ะ เขาไม่คุยกับคุณหรอทำไม Hermit ถึงขึ้นมานะคะ ไพ่เด็กถือไม้เท้าอาจจะเป็นคนที่เพิ่งเริ่มที่จะคุยกันก็ได้ไม่ใช่คนที่แบบคุยมาแต่ก่อนแต่ก่อนแต่หลังเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยอดีตอะไรอย่างเงี้ยนะคะไพ่สาม ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่ Empress ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คนที่คุณคุยอยู่อาจจะเป็นชาวราศีกันลัคนากันชาววันศุกร์ค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ คนที่คุณคุยอยู่ คนที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้ คนคุยของคุณนะ คุณรู้สึกชอบเขามากๆเลยนะ คุณไม่เคยพบ ไม่เคยเจอคนแบบนี้ คุณชอบอะ คุณเวลาคุยก็คุยสนุกอะค่ะ แต่เวลาไม่ได้คุยกันก็คือแบบเงียบหายเป็นกลีบเมฆไปเลย เอ้ยไปทำอะไรอะไรประมาณนี้ คนคนนี้คุณอาจจะคุยจาก คุณอาจจะได้รู้จักจากงานปาร์ตี้งานสังสรรค์หรือเพื่อนที่แนะนำให้รู้จัก หรือคอร์สการเรียนอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ แล้วเพิ่งคุยกันอะคุณชอบเขา คุณอยากคุยกับเขาต่อ คุณมีความสุขทุกครั้งที่คุณได้คุยกับเขา คุณรู้สึกดีมากๆเลยนะคะ คุณรู้สึกอบอุ่น รู้สึกอุ่นใจ รู้สึกเป็น safe zone แต่คุณก็ไม่เข้าใจ มีความงงเหมือนกันว่า แล้วช่วงที่ไม่ได้คุยกันอะ คือเขาเงียบหายเป็นกลีบเมฆ ไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเลย อะไรประมาณนี้ เขาไปไหน นะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ในตำแหน่งของคนที่คุณคิดถึงคนคนนั้นนะคะ คนคุยของคุณเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ มาคุยกับไพ่กันนะคะ หนึ่งเหรียญค่ะ เขาก็มองว่าคุณคือโอกาสดีๆนะคะ คือคนดีๆ คือโอกาสดีๆที่จะได้ทำความรู้จักกัน เด็กถือเหรียญนะคะ เขาอยากคุยกับคุณไหมใช่ เขาอยากคุยกับคุณ เขาอยากสื่อสารนะคะ The Star ค่ะ เขามีความคาดหวังนะคะว่า เอ้ย คุยกับคุณแล้วคุณจะรู้สึกดี เหมือนกันที่เขารู้สึกคุยกับคุณเช่นเดียวกัน เด็กถือดาบค่ะ เขาไม่ได้อยากจะรีบร้อน ไม่อยากตัดสินใจ อยากค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ไม่รู้สึกว่าคนคนนี้ มีความใจร้อน อยากจะแบบ เขาเรียกว่า อยากจะคุยเยอะๆอ่ะ อยากจะแบบพัฒนาความสัมพันธ์ไปเร็วๆ แต่เขาก็พยายามหักห้ามใจตัวเอง พยายามข่ม พยายามแบบใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ยุบหนอพองหนอ อะไรประมาณนี้นะคะ มันเลยเกิดไพ่ Hermit ในตำแหน่งของคุณไงว่า เอ้ย คนคนนี้แบบ ตอนคุยก็คุยดีมากเลยอะ แต่แบบหายก็หายไปเลยอะไรอย่างเงี้ย นะคะ มันเกิดความย้อนแย้งนิดนึง แต่มันรู้สึกว่าเขาก็อยากคุยกับคุณ แต่เขาก็เหมือนกับว่า เอ้ย พยายามบอกตัวเองว่าช้าๆนะ ช้าๆนะ อะไรอย่างเงี้ย นะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกัน ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตนะคะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่2ดาบนะคะ ไพ่ควีนถือดาบค่ะ หนึ่งถ้วย มีการสื่อสารนะคะ 4 เหรียญ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ขอโทษค่ะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินธาตุน้ำและธาตุลมนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ เอาคำอนาคตไม่รู้สึกว่าจะมีการหยิบยื่นโอกาสในการพูดคุยให้ความสัมพันธ์นี้จริงจังมากยิ่งขึ้นในอนาคตนะคะ ก็ยินดีด้วยนะ แต่ไม่อยากจะให้เขาเรียกว่าลดกำแพง ไม่รู้สึกว่าต่างคนต่างมีกำแพงเป็นของตัวเองอะอยากจะให้ลดกำแพงมานิดนึง แล้วก็พูดคุยถึงความต้องการในความสัมพันธ์ ความชอบความไม่ชอบอะไรประมาณนี้นะคะ เพื่อหยิบยื่นโอกาสที่ดีให้แก่การได้เรียนรู้กันมากขึ้นนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ขอคำแนะนำค่ะคำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่ควีนถือไม้เท้านะคะ ไพ่5เหรียญค่ะ ควีนถือถ้วย และเป็นไพ่2ไม้เท้านะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่ทาโร่แนะนำให้ตัวคุณและตัวเขาอะเขาเรียกว่าค่อยๆคุยกันนะคะ ไม่กดดันนะ แล้วก็เหมือนกับให้โอกาสซึ่งกันและกันได้ทำความรู้จักกันให้มากกว่านี้ ไม่กดดันเรื่องระยะเวลา ไม่กดดันเรื่องความรู้สึก ไม่กดดันเรื่องสถานะนะคะ และ เขาเรียกว่ามีสเปซเป็นของตัวเอง มีช่วงเวลาที่เข้ามา intersect กัน มีช่วงเวลาที่เป็นช่วงเวลาส่วนตัว ช่วงเวลาของกันและกัน ให้เกิดความสบายใจที่จะคุยกันมากที่สุด ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะได้พัฒนา เพราะว่าไม่รู้สึกว่าคุณกับเขาก็รู้สึกเหมือนกันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะแอด Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะคุยรายละเอียดต่างๆใต้ ดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ